สิต้มปลาให้กินก็สิชวนกันเมือเนาะ
อ๋อ จะกลับกันแล้วเนี่ยได้ปลาตัวยังใหญ่อะ
ผมพี่เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมไปนะผมไปตัดผมเมื่อวันนี้ เนียนเนาะ
นี่
เบียร์ซื้อมาให้แล้วนะ
ฮะ
เบียร์
ข้าวอยู่วะข้าวปลาอยู่วะเชฟ
เอามาเปิดติล่ะ
นี่โอ้ย
ล้างไม้ล้างมือมึงไง
เออนี่วะเขาซื้อมาให้เขาวะ
แม่น
เอา
ใส่น้ำแข็งเด้อบ่ใส่น้ำแข็งบ่ต้องกินนำ เดี๋ยวแก้วมันมีแก้วอยู่บ่แก้วประจำตำแหน่ง นะ
อืม
มีแก้วหนึ่ง
อ่า วันนี้มีเชฟ
เชฟโรเลต
เชฟ วันนี้ได้ทีเด็ดเนาะ ได้ทีเด็ดได้ไอช่อนประมาณตัวกิโลกว่านะฮะ วันนี้ก็ เชฟอุ้ย เชฟอุ้ยบอกจะต้มยำให้กินครับวันนี้
พี่มือไปใช้กันเนี่ย
ฮะ
มือไปใช้กัน
มือมือเลยไปใส่แล้ว
นอน
เออ
งานนอน
มือติดเทสรถเนี่ยนะมือ
เฮ้ยใครเดินมั้ยนะ
ฮะ อะไร
ถามพี่อุ้ย
อันนี้มั้ง เขาไอ้นี่แหละเขาสูบน้ำนี่แหละ
เอ๊ะเขากลับบ้านไปแล้วว่ะ
เขาเหลือคน ไม่ใช่เหรอ เออเขากลับแล้วดีกว่า
ถามพี่อุ้ยนะพี่อุ้ยใครเดินนะ
ใครไม่รู้
ใครเดินแล้วนะ
ผู้ใดยัง
นะ
ได้
อ๋อนั่นอ๋อ น่ะ
ว่าพี่นี้บอกคุณเสนาคุณใส่ทุกคนตัด คุณเสนาสามโลอ่ะ หกโลอ่ะไม่ใช่สามโลอ่ะ เปิดหน้าดินของพี่
อันนี้กลับกันหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
รู้จักผมกลับเดี๋ยวพี่สี
อ๋อ
มีข้าวเหนียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ยืมใส่เลยนะ ใช่ไหมยืมใส่เลยนะ
ยิ้มใส่ไหนอ่ะ
อ่าใส่คัน
มันใส่กันได้
อะไรก็ <laughs>
กางเต็นท์เลยวันเนี้ย
ไหนอ่อน อยู่ไหนข้าวเหนียว
นี่
เอามา เอาข้าวเหนียวมา
อู้ ปลาครัว โอ้ลืมตัวแล้วอู้ตายตายตาย
เป๊ะปลาเกลือ
ฮะ
ปลาชี
ถ้าไม่เก็บ
เหนียว
ถ้าไม่เก็บ
ปลาเกลือผมซื้อปลาเกลือทอดมาจากตลาดนัด
ถ้าไม่เก็บหมาแมวจัดการหมดเลยนะ
อืม
เอาไว้ข้างบน
เมื่อคืนก็ไม่ได้หลับแน่นอนก็เพราะไอ้สองเสือเมื่อคืนเนี่ยมานะ
ไหนหลังหลังนี่กับแอม
โอ้อัพแอมเนี่ยโอ้พอดีเลยนะ มามา
เรือลำเดียวกันแล้วนะ อย่าเมาถ้าเมาล่ม ผมขายเย็นแล้วโอ้โหเย็นจริง
ไม่ออกประกวดแล้วนะ Thailand MasterChef แล้วเนี่ย
ลูกพี่ไม่ใส่ขาจังเลย
อันนี้มันขิงไง
เออเขาใส่ขิงด้วย
ไปเก่งด้วยเหรอ
เขาต้มอะ
ใส่ทั้งขิงทั้งข่า
นี่จะกลับกันเลยนะ ขอสักเพลงนี้ก่อนกลับอ่ะ
โอ้โหกระทับเกม
ขอสักเพลง
ก่อนจะลาหันมา
อืมมันต้องอะไรนะพอใจ หรือยังสาวจันทร์
แล้วไม่ได้กลับ
ครับ ยังไม่
อยู่
เสียง
ได้กลับ
นี่จบ
เสียงดีเสียงดีเดี๋ยวเย็นนี้พาไปอยู่สวนลม
อยู่สวนลม
สวนลุม สวนลุม
ไม่อย่างนะพี่ผมเคยไปห้องคาราโอเกะร้องตู้แตกมาแล้วนะ
มีแต่สวนลมแต่สวนลม จากอะ
เสร็จแล้วมา
ผมได้ร้อยคะแนนเต็มอ่ะเขาบอกคนแรก
เอานี่เนี่ย
ฮะ
เลยอ่ะ
ทางน้ำเลื่อนไปเนี่ย
เดินทางน้ำหน่อย
คุมเลยนะ
นี่แค่มีด
ถือมีดมาด้วยนะ
กลัวไหมน่ะ
อย่าอย่าอย่าไปเหน็บรักแร้นะเวลาชักออกมาอย่าลืมเลยนะ ไม่ได้ฟันนะ บอกเดี๋ยวเดี๋ยวกูกลับมาฟันมึงพากูไปโรงพยาบาลก่อน
บาดก่อนไง
บอกกันนี้แค่สไลด์ค้านก็แชทช็อกแล้ว
ฮะ
กลับมาฟัง
สไลด์ฮะ สไลด์อะไร
สไลด์รอโค
อ๋อ
โอ้เขาทำกันอย่างนี้นะ
เอาไปไม่แล้วเลยนะ
เขาไม่ใช้ไฟ
ทำแบบนี้แหละไม่กินไว้ดิ
ให้สุกพอกัน
ของแท้เด้
สมพอคั่วดีเลย สุดยอดสุดยอด นี่แหละสุดยอดของการเดินทาง มีครบหมดทุกอย่าง
ตอนนี้
ยังกับบ้านหลังหนึ่ง
อิหยังวะเนี่ย ขี้ดินวะขี้ดินโอ้บ่ได้ใส่
ขี้ดินขี้ดินเด้
โอ้ เอาเขียงไปใส่ขี้ตม
นี่นี่อันนี้อีหยังนี่เกลือบ่
อันนั้นเกลือ
เขียนชื่อไว้บ่เขียนชื่อไว้นะเสียดใส่น้ำกันเบิดเข้มแต่นาเด้
บ้า คนละสีเลย
นี่ยังน้ำตาล
เกลือน้ำตาลผงชูรส
อืมนี่น้ำตาล อันนี้ผงชูรส อันนี้ น้ำมันพืช โอ้ลืมลืม บ่ได้เลยนะ เบิ่งทุกอย่างบ่ได้เลยบ่ได้โฆษณานำเขาบ่ได้สปอนเซอร์นำเขา นี่ครับครัวย่ำย่ำครัวย่ำย่ำไอตัวนี้มันวีโก้ตัวไหนเนี่ยโอ้ตัวตัวเดิม ไปได้ไปได้คิ้วอย่างงี้มาจากไหนนี่
เอกออกจากศูนย์นะเพ่
ฮะ นี่เหรอ
นะ
ใช่ศูนย์
ประมาณอย่างนี้เนี่ย
ทำไมของผมไม่มีวะ
อ้าว ของแกตอนรุ่นบวชเต้
ไม่น่าเพราะว่ามันสี่
คิ้วหมีมันไม่มีหรอพี่
ของผมมันตัวท็อปสี่ประตู
นี่ผมไม่เปลี่ยนคิ้ว กี่ปีแล้วก็ไม่รู้นะ
เนี่ยตัวตัวอะไรกันนะ
กี่ปีแล้วบอกคันนะ สิบกว่า
ศูนย์ห้า
สองพันสิบห้าครับ กว่า
น่าจะปีเดียวกันเนี่ย
นานแล้วพี่มันก็นาน หาเปิดแฟลชด้วยเปิดแฟลชด้วย
แต่ว่าของผมมันไอ้นี่ ไม่เปิดไม่เปิด
น่ะรีบวางเลย
อย่าถ่ายเดี๋ยวเกม เดี๋ยวเกม
เอาเราไปดูเชฟกันครับ
ลูกแม่
ผิดแก้วเด้อ <laughs> อ่ะโอเคครับผมเลยเจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยว ต้มปลาเสร็จก่อน แล้วค่อยมาเจอกันครับคลิปหน้าครับบ๊ายบาย